ชมสมาชิกครับ คอกบ้านๆสายพัฒนา สมาชิก9ตัว10ตัว ครับ บรรยากาศ ปล่อยแทะเล็มครับ ตอนนี้ก็ มีสาวเป็นสัตว์ ตัวนึงครับ สาว ลูกสาวยิ่งใหญ่ครับเป็นสัตว์ บอกน้องไส้มันกำลัง นำดมอยู่ เป็นลงไปบุ กำลังนำดมอยู่ครับบอกน้องไส้เนี่ย รอบหน้า จังสิได้เสื่องครับ รอบหน้าจังสิได้เสื่อง2 ปี 5 เดือนครับตอนนี้ ลูกสาวยิ่งใหญ่ ตัวนี้ อันนี้ลูกเจ้าสั้นครับตัวเถิกน้อย ต่อไปก็สิเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงอยู่นี่แหละครับตัวนี้ นี่ปี 2 เดือนแล้ว ซึ่งบ่ทันได้ น่าจะเข้า2 ปีน่าจะเสื่องได้ครับ ก็มาเบิ่งสมาชิก ใหม่ ลูกสาวเอกวายุนะครับอัปเดต1 เดือนกับอีก 7 วันแล้วครับ มาเบิ่ง พัฒนาการนะครับ เป็นยังไง ใส่ได้อยู่ครับ ลูก เอกวายุตัวนี้ แข้งขาก็ ใส่ได้เลยครับ มาดีก่อน ซุ่มเอื้อยอยู่ครับนี่ ลูกเอกวายุตัวนี้ ถือว่า น่าจะเห็น ความเปลี่ยนแปลงนะครับในการพัฒนา ใส่ได้เลยครับตัวนี้ลูกสาวเอกวายุ อัปเดตให้เบิ่งครับ1 เดือนแล้วอีก 7 วัน เป็นสีโยงๆอยู่ครับ เป็นขาทรงยาวๆอยู่ ทรงยาวๆโยงๆ ครับ นี่ก็ใกล้คลอดแล้วเดือนหน้านี่แหละเดือนหน้าเดือน ฮื้อนี่แหละครับใกล้คลอดแล้วแม่นี่ ลูกอันนั้นก็ลูกสาวยิ่งใหญ่ครับ ปี7 เดือนแล้ว สูง130นี่แหละครับ ปี <laughs> ความสูงก็บ่ถือว่าหลายดอก แต่ว่าก็ ถือว่าพัฒนา ได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับ มีแต่สายบ้านๆเนาะ พัฒนาจากควายบ้านๆ ถ้าเบิ่ง รุ่นต่อไป F1 F2 F ถ้าเบิ่งรุ่น F2 นะครับ มันสิ พัฒนาไป คือจั่งเพิ่นว่าบ่ ครับต้นโตก็ดีอยู่ลูกยิ่งใหญ่ตัวนี้ ครับ ขอจบการ อัปเดต คอกบ้านๆให้เบิ่ง เพียงแค่นี้เนาะครับ เดี๋ยวสิ มาอัปเดตพัฒนาการแต่ละตัวให้เบิ่ง ต่อไปว่ามันสิเป็น จั่งใดใหญ่ส่ำใด อ๋อ ซึ่งได้บ่วะ โอ้หำบ่ทันได้ออก เย็บ <laughs> โอ้มันหำบ่ทันได้ออกครับ ปี2 เดือนแล้ว แต่ว่าหำบ่ทันได้ออกเทื่อ ลูกบักเจ้าสั้นครับ อนาคตพ่อพันธุ์คุ้มฝูง ครับขอจบการ อัปเดตให้เบิ่งเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ สายพัฒนา ขอบคุณครับที่รับชม